ถ้าดูจะโตเท่าพี่อยู่แล้วปีนพี่นะจะขึ้นขี่พี่เลย
โอ้
<laughs> ดูพี่รุ่งแบบยอมน้องทุกอย่างเลยค่ะแม่แม่
พี่รุ่งเขาจะนอนให้เอาทรายใส่เขา ตรงไหนอีก ตรงไหนชี้ บนหัวอีกอ่ะเอาบนหัวอีกอ่ะ อ่ะบนหัวอีกอ่ะ เออนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจน้องพลายดาวพระศุกร์ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่ป่านะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เล่นสนุกเลยน้องดาวพระศุกร์ พ่อเล่นด้วยบ่ พ่อเล่นด้วย พ่อพ่ออยากเล่นด้วยแล้วค่ะแม่แม่ พ่อบอกว่าเย็นพ่ออยากเล่นด้วย โอ้ยพี่ดวงพี่ดวงทำอะไรพี่ดวง พี่ดวงทำอะไรคะพี่ดวง นั่นอยากลุกมาเล่นกับพ่อโอ้ สนุกทั้งพ่อทั้งลูกเลยทีนี้ ดูพี่รุ่งดูพี่รุ่งค่ะแม่แม่ พี่รุ่งอยากเล่นด้วย
รุ่งนอนลง นอนลง เร็วดวงนอนลง นอนลง นี่นี่นี่ นอนอย่างนี้เนี่ยเออ
<laughs> พ่ออยากเล่นกับลูกๆแล้วค่ะแม่แม่ เอาดวงดวงที่หนึ่งเอาดวง
ลงนอนลงเลยนอนลงเลยเร็วนั่งลงเลยนั่งลง นั่งลงเลย เร็ว ดูดาวพระศุกร์นอนแล้วเอาเลย เร็วนอนลง นอนลง เร็ว นั่งลงเลย นอนลงเลย นอนลง นอนลงเลย เออนั่นเห็นไหมเห็นไหมน้อง น้องนอนแล้วเนี่ย เร็ว เร็ว เออเออโอ้
เป็นไรบูรุน
โอ้
พี่รุ่งเอาตบเป็นไรพ่อเป็นไรพี่รุ่งดูพี่รุ่งดูจะปลอบพ่อด้วยพ่อเป็นไรคะ
เย็น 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 นี่เย็น เย็น อ่า อ่ะ
นานนานพรุ่ง
อ่ะอยากให้อยากให้เล่นด้วยเหรออยากเล่นด้วยเหรออ่ะนอนลงเร็วอ่ะนอนลง นอนลงนะ นอนลง นอนลงเออเย็นนี่เย็นเย็นเออ อ่ะ
ดูน้องดาวพระศุกร์
เออ เย็น
ทางนู้นจะปีนน้องเลยเนี่ยจะปีนพี่เลยเนี่ยน้องดาวพระศุกร์ เอานอนดีๆพี่รุ่งพี่รุ่งนอนดีๆก่อนเป็นไร
นอนเร็ว นอน นอนเร็ว
ดูแม่แสนด้วยแม่แสนก็มาแจมด้วย
นอนเร็วนอนนอนดีๆ นอนดีๆนอน นอนดีๆเร็ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ใส่ให้ นอนดีๆอ่ะ นอนอ่ะนอน นอนดีๆ นอนเร็ว นอนนอนนอน อ่ะนอน นอนเร็ว นอน
น้องดาวพระศุกร์ปีนอ้าวดูค่ะแม่แม่ทางนู้นก็ปีนทางนี้ก็ปีนพี่ โอ้ยดูดูดูเดดูน้องดวงดูน้องดวงค่ะแม่แม่
เอา เอาเอา
พี่รุ่งครับดูจะโตเท่าพี่อยู่แล้วปีนพี่นะจะขึ้นขี่พี่เลย
โอ้
<laughs> ดูพี่รุ่งแบบยอมน้องทุกอย่างเลยค่ะแม่แม่
พี่รุ่งเขาจะนอนให้เอาทรายใส่เขา
<laughs> ดู
ไม่ได้นอนให้เขาปีน
ดูพากันดูพากันปีนพี่ <laughs> โอ้ยน้อง
นะ อ่ะนี่พี่รุ่งเขาให้ทำอย่างนี้ นี่ เขาจะได้เย็นเย็น
อืม
อืม อ่า นะ อ่าเย็นเย็นโอ้เย็นสบายเลยโอ้เย็น ดวงเอาไหม ดวงเย็นไหม
ดูพี่รุ่งคโดนให้พ่อทรายใส่ให้ก็ชอบ
โอ้เย็นเย็นเย็น เย็นเจี๊ยบเลย
<laughs>
เออ เห็นน้องนอน ให้พ่อใส่ใส่ให้ก็อยาก เล่นเหมือนกันนั่ง นี่มาทำอะไรนี่ฮะ
อยากให้พ่อทรายใส่ นอนนอนเดี๋ยวพ่อเอาทรายใส่ให้นอน
นอนเร็ว
นอนเหมือนพี่รุ่งนั่น
นอนเร็ว เย็น
ดู จะปีนพี่อย่างเดียวค่ะแม่แม่
เย็นเนี่ย
นอนเหมือนพี่รุ่งละ ชอบให้พ่อใส่ใส่ให้
บอกบอกเยอะ
ดูทำตา
บอกเยอะอ่า
ชอบ ก็ชอบเด็กพ่อล้วนนี่ดูหน้าเขาสิ <laughs> ดูหน้าเขา เอ๊ะดูหน้าเขาน่ะ
เย็น อ่ะเจ็บเจ็บเจ็บเลยเจ็บ เจ็บเลยเดี๋ยว อ่ะนอนลงเจ็บ เจ็บ
อยากได้ท่านี้แหละ
เย็น อ่าเออเย็น เย็นสบายดีไหม แอบนหัวด้วยป่ะอ่าบนหัวกับบนหัว อ่านี่เออนี่ อ่า อ่าสบาย สบายเลยนี่อ่ะ เย็นสบาย เย็นสบาย อ่า เอาอีกบ่เอาตรงไหนอีก ตรงไหนชี้ บนหัวอีกอ่ะเอาบนหัวอีกอ่ะ อ่ะบนหัวอีกอ่ะ เออนี่ นี่เออ ตรงนี้วะฮะตรงนี้อ่า อ่าตรงนี้เออ ไม่พออีกบ่ ไม่พอบ่ เอาอีกอ่ะเอาอีกเอาอีกอ่ะ อ่ะปัดปัดดินดินเก่าออกก่อนโอ้ ปัดดินเก่าออกก่อน เดี๋ยวเอาดินใหม่ใส่อ่ะ อืม อ่านี่ อ่านี่เย็นสบายเลย อ่าตรงไหนอีก